อยู่ไหนคะเนี่ย
โรงพยาบาลสัตว์ไซม้าครับ
มาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาปลุกเสกกรงกัน <laughs> มันจะไม่ได้เฮงถ้าไม่เจอมือเรา ถ้าสั่งเพิ่มครับ ในกรณีที่มีสองชั้น จะสั่งตัวชั้นสามอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเสริมตัวนี้ แต่สำคัญคือระยะ ระยะเวลาสวมของแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวผมทำให้ดูง่ายๆคร่าวๆ เห็นไหม ถึงเวลาดัดนะครับ ข้างนี้มันมาฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเราจะดัดตามไป โอเค เริ่ม เรียบร้อย เพราะโลหะสแตนเลสที่เป็นโลหะแบบนี้นะครับ มันมีค่าความยืดหยุ่นอยู่ ก็สามารถดัดได้ ก็จะกลายเป็นสามชั้นครับ ถึงเวลาใช้งาน แต่ขั้นตอนในการใส่จริงๆนะครับ คุณหมอจะเอา cable tie รัดตรงนี้ เพื่อกันน้องหมาหลุด แต่พวกนี้มันเป็นกรง admit ที่สามารถโยกย้ายได้ ขอบคุณครับศูนย์พัฒนาบุคลากร และอุปกรณ์ทางการแพทย์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ